พี่น้องข่อยอ่อนซ่อนนี่ล่ะเพิ่นว่าบุญนำพาวาสนานำทรงพญคำผานล่าสุดเกิดอีหยังขึ้นครูผู้ศรีวิไลขนคิงลุกอีกแล้วขนคิงลุกอีกแล้วพญคำผาน
อืม ครับผม
ทางด้านของครูผู้ศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นออกมาเคลื่อนไหวพอดาวบ้านดอนอยากให้ธิดาลาวศรีวิไลสืบสานเพลงแม่ฮันนี่ศรีอีสานอยากให้อัดเพลงแม่ฮันนี่อีกครั้งขนคิงลุกเลยว่าซั่นป้าดยาสวาตั้งแต่ครูผู้ศรีวิไลขนคิงลุก
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนเชื่อว่ากับขนคิงลุกนำกัน
ครับ
เข้าไปอ่านคอมเมนต์ป้าดถึงโถพยาผานคอยออนซ่อนหลายคนเข้าไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องธิดาลาว
อืม อืม
เป็นจังใดมาจังใดจนว่าอาจารย์พอครูดาวบานดอนนี่อยากให้สืบสานเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานให้ผ่าน
ครับ
แต่ว่าสำหรับผลงานเพลงสิเป็นผลงานเพลงใดอันนี้เพิ่นบ่ทันได้ระบุมาเนาะพี่น้องเนาะต้องรอติดตามแต่ว่าเชื่อว่าถ้าครูผู้ศรีวิไลออกมาโพสต์แบบนี้แล้วเชื่อว่าอีกบ่นานเกินรอให้ผ่านเฮาได้ฟังแน่นอนสำหรับผลงานเพลงของคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานในเวอร์ชั่นของน้องธิดาลาวศรีวิไลพยพาน
อืม อืม ครับผม
เอาเป็นจังไดเจ้า
หลังจากที่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะเห็นอ่าโพสต์นี่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปพี่น้อง
ค่ะ อืม
บางคนก็ว่าดีใจน้ำเด้อลูกสาวธิดาลาวเพิ่นว่าอ่าบางคนก็มีการแนะนำเนาะค่อยๆเติมครับอาจารย์อ่าบ่ต้องบีบหลาย
ค่ะ อืม อืม อืม
เตรียมความพร้อมของน้องไปนำ
อืม
เอ่อเตรียมอีกหลายๆอย่างก้าวย่างอย่างมั่นคงเพิ่นว่าความสำเร็จมาแน่นอนเพิ่นว่า
อืม อืม
ยินดีกับอาจารย์แม่เพิง
อืม
และก็ยินดีกับน้องธิดาลาวและก็ทีมงานทุกคน
อืม
เอ่อเนาะพี่น้องเนาะเรียนรู้ตามพี่อุ๋งอิ๋งกับมีเอ่อเฮามาจากคอกงัวบ้านของคนจนอย่าลืมบุญคุณทุกวงที่ให้โอกาส
อืม อืม อ
อ่าเด้อืลูกเด้อเพิ่นว่า
ม อันนี้ก็คือความหักความปรารถนาความปรารถนาดีจาก
อ่า
เอฟ ซีแฟนคลับเพราะว่าอีหยังสำหรับ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับของน้องธิดาลาวเนาะพี่น้องเนาะนอกจากสิเป็นฐาน
อืม
เอฟ ซี เก่าของเพิ่นอยู่แล้วของผู้เป็นพอพอผู้ศรีวิไลแล้วก็สิเฮาสิเห็นว่ามี เอฟ ซี แฟนคลับจากหลากหลายศิลปินบ่ว่าสิเป็นจากหมอลำเสียงวิหกอลังการโชว์น้องอาอายบอสนกบอสโนจังสิแหมระเบียบวาทศิลป์ของทางพ่อเอพอเปียแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิงจังสิ
อืม อืม
เอฟซี
อืม
แฟนคลับจากหลากหลายศิลปินมาตุ่มมาโฮมมาอ่าส่งกำลังใจให้กับน้องธิดาลาว
แต่ว่าข้อยไปเห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เว้าเป็นเสียงเดียวกันเลยเด้
ว่าจังใด
อ่าบ่แม่นนั่นอ่าแม่ฮันนี่เพิ่นอยากอันให้อีหล่าสืบสานเพลงบ่พะนะ
อืม อืม
อ่าคือจังมื้อไปไหว้อ่าแม่ฮันนี่อยู่ศาลนี่คือแนวมา
อืมอืม
อ่าโดนจิตโดนใจมาสู้มาตองพะนะ
แนวมาตอง อ่ามาซูนมาตองคิงแม่นบ่
เออ บัดที่นี่ก็แปลกอยู่เด้
อืม
อ่าทำไมอาจารย์ดาวบ้านดอนถึงเลือกน้องธิดาลาว
อืม
เออจังซี่แหมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมัน
อืม
มันอันนี้วันนั้นต่อแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็ตามพี่น้องอ่าว่ากันว่าพ่อได้ยินจังซี่ปึ๊บครูผู้ศรีวิไลอ่าสอนทันที
สอนหยัง
อืมให้น้องธิดาลาวนี่อ่าเริ่มฝึกออกเสียงอ่า
อ๋อ
จังหวะของเพลง
อืม
ที่ว่ากันว่าเป็นเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
โอ้โอ้
อ่าเริ่มแล้วว่าเราเริ่มหัดซ้อม
อืม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่มีพรสวรรค์
ค่ะ
เออ แป๊บเดียวน้องสามารถร้องเข้าปากได้โดยที่ว่าบ่ได้เบิ่งเนื้อในมือถือเออหรือว่าบ่ต้องไปอ่าเบิ่งแบบคาราโอเกะในมือถือเลย
เด็กน้อยหัวไว
หัวไวเออ
แม่นบ่สำหรับน้องธิดาลาวเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เห็นบ่มื้อคืนนี่แม่นบ่มื้อคืนนี่เพิ่นพากันเข้าห้องอัดบ่ว่าสิเป็นน้องธิดาลาวศรีวิไลน้องปรารถนาน้องไอซ์ศรีวิไลแม่นบ่บาดที่นี่พ่องตาเจ้าของออกจากห้องอัดแล้วพยาพาน
อืม อืม อืมอืม ครับ
มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับพี่ๆอ่าให้กับพี่ไอซ์กับพี่ปรารถนา
อืม
เป็นจังไดผู้เป็นพ่อกับผู้เป็นแม่เพิ่นยิ้มเพิ่นพอใจเพิ่นดีอกดีใจหลายนี่ล่ะทายาทศรีวิไลเพิ่นว่า
อืม
อืมช่วยงานพ่อว่าซั่นเถาะ
เอาแต่ว่าเพิ่นคืออันออกเพลงสี่สี่ออกซิงเกิลทั้งสามเลยแม่นบ่นี่มีการใส่เสียงแล้วเนี่ย
น่าสิเป็น น่าสิเป็นเพลงเดียวกันน่าสิเป็นเพลงเดียวกันนี่ล่ะแต่ว่าก็
อืม อ๋อใส่เสียงคนละท่อนละท่อน
สำหรับผลงานเพลงชื่อเพลงสิเป็นชื่อเพลงอีหยังอันนี้เฮาก็บ่ทันได้รู้เนาะพี่น้องเนาะต้องรอติดตามว่าซั่นเถาะ
อืม อืม
นี่ล่ะพญาผานข่อยเห็นแค่อ่าเพลงบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์แต่ว่ามีหลายๆท่อนที่หลุดออกมาจังซี่แหมเขาไปฟังกับขนลุกคือกันเด้เสียงของพี่ปรารถนาเสียงของพี่ไอซ์จังซี่แหมอ้าวต้องรอติดตามว่าสำหรับซิงเกิลนี้สิเป็นชื่อผลงานเพลงอีหยังเนาะพี่น้องเนาะโปรดิวเซอร์น้อยช่วยงานพ่อได้แล้วเพิ่นว่าผู้เป็นพ่อเพิ่นภูมิอกภูมิใจพญาผาน
อืม อืม ครับ อืม ครับอ่ะก็ไปอัดของอัดเก้านั่นล่ะพี่น้องของอาจารย์ชาติโนนชินราชเออหรือว่าอาจารย์โน่นี่ล่ะ
อืม อืม ค่ะ
น้องธิดาเล่าไปใส่ก็มีแต่คนหักคนหอม
อืม
อืมไปฮอดห้องอัดของอาจารย์โน่ปุ๊บแม่ของอาจารย์โน่ซึ่งว่าก็ว่าอายุหลายแล้ว
อ่า อืม
เออออกมาหาหลาน
อืมอืม
น้องธิดาเล่าดีใจหลานมาหาพะนะผูกคอต่อแขนกันบ่ว่าสิเป็นน้องธิดาเล่าน้องปรารถนาน้องไอ้จังซี่แหม่
อืม อืม อืม
เออนี่ล่ะเอ้าก็ถือว่าสุดยอด
น้องเป็นเด็กช่างพูดสำหรับน้องธิดาลาวเนาะพี่น้องเนาะบัดที่นี่ผู้ใหญ่เห็นก็เกิดความฮักความเอ็นดูจังซี่แหม
อืม แม่น อืม
เป็นคนช่างพูดช่างเจรจากล้าเว้ากล้าคิดกล้าเฮ็ดว่าซั่นเถาะสำหรับธิดาลาวแล้วล่าสุดพี่น้องเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาทางด้านของครูผู้ศรีวิไลออกมาเคลื่อนไหวพยาผานมานั่งรอรับเงินมันนี่แกรมจากต่างประเทศเพิ่นว่าที่ส่งมาไล่ให้แต่สายตาแนมไปเห็นโฆษณาชาบูตามประสาเด็กน้อยช่วงวัยนี้เขามักสิกินอิหยังก็
อืม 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 อืมพวก
อ่าจะชื่นชอบคือจังหมูกระทะชาบูจังซี่บ่เออประมาณนี้แม่นบ่
เนื้อย่างนะ อืม สุกี้ไปซั่นติ
ตามวัยตามวัยแม่นบ่
เออ
จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะต้องรอติดตามแต่ว่าจังใดก็ตามนอกจากความยินดีกับน้องธิดาลาวแล้วกับครูผู้ศรีวิไลแล้วกับขนคิงลุกคือจังทางด้านของครูผู้ศรีวิไลเพิ่นออกมาเว้านี่ล่ะพญาพาน
ครับ
ขนคิงลุกเกิดอะไรขึ้นจังซี่แหมเป็นหยังอาจารย์ดาวบานดอนครูดาวบานดอนจังเลือกน้องธิดาลาวแม่นบ่มาสืบสานเพลงของคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานต้องรอติดตามว่าสิเป็นผลงานเพลงใดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพลงได้กับมวลเห็นน้องขึ้นไปร้องอ่าบนเวทีของหมอลำระเบียบวาทศิลป์บนเวทีของหมอลำอลังการโชว์แล้วแล้วบัดที่นี่
อืม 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 อืม
เอ่อต้องรอติดตามสำหรับงานเปิดฤดูกาลของหมอลำเสียงวิหก วันที่เท่าไรก่อพยาผานมาลัยแสนกว่าแมันบอกของน้องธิดาลาว
อืม แม่น
มาลัยแสนแตกพี่น้อง
อืมวันที่สามตุลาพี่น้องหกแปด
อืม วันที่สามตุลา
เออ เปิดฤดูกาลหมอลำเสียงวิหก
สามตุลากับกับมืออื่นนี่ตัวพยาผาน
มื้ออื่นนี่ตัวนี้แม่
เอากับมืออื่นนี่ตัวนี้แม่นบ่
หุย
อ่ามืออื่นนี่แล้วมืออื่นนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะต้องรอติดตามสิเป็นจังใดสิอลังการงานสร้างซ้ำใดนี่ล่ะสะพ่อเพิ่นไปรออ่ารับเงินมันนี่แกรมจากต่างประเทศนี่ล่ะ
ปาด เสียวมาเห็นมาไล่
สิเอามาเฮ็ดมาไล่เพราะว่าเอฟซี
อืม
แฟนคลับบางส่วนเนาะพี่น้องเนาะจาก ยู เอส เอ จังซี่แหมพี่พานเพิ่นส่งมอบมาไล่ให้กับน้องธิดาลาวสิอลังการงานสร้างซ้ำใดบนเวทีหมอลำใหญ่น้องธิดาลาว
อืม
ไปเวทีของหมอลำอลังการโชว์ยังเป็นเงินหมื่นอยู่เด้
อืม
บาดที่นี่ <laughs> ขามมาเป็นเอ่อเสียงวิหกเป็นมาไล่เงินแสนอ่ะเวทีต่อไปก็ขอให้เป็นมาไล่เงินล้านแล้วกันสำหรับน้องธิดาลาวศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะ
ดีใจนำอาจารย์ผู้
อืม
เออโศกวาสนาเพิ่นดี
ค่ะ
เอออีหลีเด้ นี่ล่ะเพิ่นว่าแข่งเอ่อเรือแข่งพายแข่งกันได้แต่ว่าแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันบ่ได้อีหลีพี่น้องไผสิคาดไผสิคิด เออศิลปินอ่ารุ่นน้อยๆเฮาก็เห็นมาหลาย
อืม
เออเห็นมาหลายคน แต่ว่า มาคล้ายๆกับพี่อุ๋งอิ๋งอีหลีคือว่ามาปึ๊บเป็นกระแสมาปึ๊บดังเลยมาปึ๊บมีคนสนใจจังซี่แหมแค่ไม่กี่วันเดที่ เอฟ ซี แฟนคลับ
อืม
หูจักน้องธิดาลาวผมเสียเลยว่าไม่กี่วันหรอก แต่ว่าตอนนี้ว่ากันว่า โอ้ความปัง
อืม
เป็นไปตามลำดับเลยคือแบบก้าวกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อืม ของน้องยังยังถือว่าเร็วอยู่ ถือว่าเร็วอยู่เพราะว่าจากมาลัยเงินหมื่น
อืม
เป็นมาลัยเงินแสนเนาะพี่น้องเนาะทั้งๆที่บ่ค่อยได้มีโอกาสขึ้นเวทีใหญ่ๆจังซี่แหมบอกถึงว่าอ้าวกะอ่าให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะส่งกำลังใจสำหรับน้องธิดาลาวศรีวิไลพี่น้อง
อืม แม่น อืม
อืม เด็กน้อย อายุสิบเอ็ดขวบ
ครับ
พุ่นละจากฟังสปปอ่าหอบฟันข้างโค้งมาฟังไทยว่าซั่นเถาะ
ครับอ่ะก็เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนนั่นล่ะเพราะว่าสิเป็นอ่าน้องปรารถนาน้องไอซ์น้องธิดาลาวเนาะพี่น้องเนาะให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อรวมไปถึงแม่เพิงและก็คู่ผู้นำสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ